สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวชีวิตนะคะ เหมือนกับว่าบันทึกไว้ให้ รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะของตัวเองนะคะแล้วก็ ท่านอื่นๆเผื่อจะเป็น วิถีนะชีวิตนะแนวทางหรือรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งในการคิดนะคะที่จะ ดำเนินชีวิต นะคะ ก็หลังจบการศึกษานะคะทุกคนก็คงจะมีความคาดหวังว่าอยากจะ ตั้งหลักปักฐานหรือสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะทุกๆเรื่องนะคะตั้งแต่เรื่องของชีวิตคู่ นะคะเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ ทายาทที่จะสืบทอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น ก็ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากการมีที่พักอาศัยนะคะ บางคนก็ นอกจากจะ มีบ้านพักนะทางราชการหรือหน่วยงานก็จัดให้ก็ สุดท้ายเราก็ต้องมีบ้านนะคะก็ต้องมีบ้านนะคะ ใครคิดได้ก่อนหรือเริ่มก่อนนะคะก็เหมือนว่าจะได้เปรียบนะคะ ก็ วาดวิมานไว้มากมายนะคะก็ บ้านหลังใหญ่ๆนะคะ มีลูกหลายๆคนนะคะ แต่ก็บางทีสิ่งที่คาดหวังไว้มันก็ ไม่ได้ดำเนินตามสิ่งที่เราคิดหวังนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะหลายๆอย่าง ของชีวิตนะคะ ก็ผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจบ้างนะคะ เขาเรียกว่าอะไร สภาวะความคิดความเครียดความ สิ่งที่มากระทบหรือปัจจัยที่มาทำให้เราต้องตัดสินใจบางอย่างนะคะทำให้เราต้องเปลี่ยนชีวิตไป นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น สำหรับตัวเองนะเป็นคนที่คิดจะอยากมีบ้านเนี่ยต้องมีบ้านนะสุดท้ายต้องมีบ้านจะเล็กจะใหญ่ นะสุดท้ายคำว่านิยามนะคำนิยามคำว่ามีบ้านนะก็คือที่พักที่อาศัยให้อยู่สุขสบายนะคะตามอัตภาพนะพออายุมากเราก็ไม่คิดว่าเราจะ ทำอะไรได้มากมายนะคะก็อยู่กันแบบ พอมีพอกินนะคะนะได้หลับได้นอนนะได้พักผ่อนนะในบ้านของเรา ได้หลับสบายตื่นขึ้นมามีความสุขนะคะ